ต้องบอกเลยว่ายิ่งทุบยิ่งหวานไม่ได้มีเพียงแค่กระท้อน แต่ยังมีผู้ชายที่ชื่อไรอัลกาจบัณฑิตอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยิ่งทำให้ผู้ชายคนนี้มีศักยภาพที่สูงขึ้น เปรียบดังกระท้อนยิ่งทุบก็ยิ่งหวาน ผมมีข้อความดีๆของแม่จันจวงดวงจันทร์มาพร้อมการร้องสดของน้องไรอัลโพสต์ไว้ดังนี้จะวงการไหนวงการบันเทิงนักแสดงจะวงการนักร้อง สิ่งที่ทำให้ประชาชนรัก แฟนเพลงรัก คือความเสมอต้นเสมอปลาย และการอ่อนน้อมถ่อมตน ให้เกียรติครูบาอาจารย์ ถึงจะอยู่ได้นานในสังคมปัจจุบัน เพชรก็คือเพชร ไม่มีวันเป็นก้อนกรวดได้ แฮชแท็กจันจวงดวงจันทร์ ท็อปไลน์มิวสิก ไรอัลกาจบัณฑิต แชมป์สองร้อยสมัย ยุ้งข้าวเรคคอร์ด เป็นข้อความที่จริงแท้แน่นอน
ขึ้นสูงไปเลยเนี่ยเป็นยอดนักเลง นักร้องแต่งตัว เสียงพริ้วริ้วลุน กระตุ้นแฟนเพลงคลื่นเคลงกันทั่ว เสียงนั้นดังกลัวน้ำหวาน
ไรอัลนี่ร้องเพลงอะไรก็เพราะเนาะ
ขอบคุณครับแม่ แม่ปากหวานหน้าครบ
ปิดท้ายด้วยโพสต์นี้ของน้องไรอัลเสียเลือดได้ เสียตังค์ได้ เสียใจได้ แต่อย่าเสียเธอ หมอเอาเลือดไปสามหลอดจะวูบ หลังจากที่น้องโพสต์นี้ออกไปก็มีแม่ๆเข้ามาให้กำลังใจตัวอย่างเช่น คุณแม่ท่านนี้บอกว่าเก่งนะที่ไม่วูบยังยิ้มหวานได้อยู่ คุณแม่ท่านนี้บอกว่าไม่เป็นไรจ้าลูกชายไกลหัวใจตั้งเยอะ และคุณแม่ท่านนี้บอกว่าเจาะข้อพับเอาสามหลอด แปลว่าตรวจแบบละเอียดทียิบทียิบมากๆค่ะ ต้มไข่กินชดเชยซะเลยครับ และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติ